สวัสดีครับผม ตัวนี้เป็นหัวฉีด สี่ เจ เจ สาม นะครับ ต้น อันนี้แตกโดยขนส่งส่งมาครับ แพ็คมาไม่ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะล้างด้วยน้ำยาชนิดพิเศษนะครับ ให้สะอาดเลยนะครับ สะอาดทุกต้นเลย จะเห็นเนื้อเหล็กใสๆเลยนะครับ เนื้อเหล็กก็ใสๆประมาณนี้นะครับ เห็นตัวหนังสือชัด ก็คือพอเราล้างน้ำยาปุ๊บไอตัวหนังสือข้างบนมันจะชัดเลยนะ เอ เก้า บี เอ เก้า เอ เก้า เอฟ บี นะครับ ตัวนี้ จะเป็นรหัสนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ล้างอะไรแต่ละชิ้นอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ เดี๋ยวมีชุดซ่อม ตัวนี้เป็นชุดซ่อมแท้นะครับ แหวน แหวนรองหัวฉีดมันก็จะเป็นหนาๆนะครับ นะครับ เปลี่ยนชุดซ่อม เปลี่ยนปลอกนะครับ ของเดิมนะครับ ของเดิมไอตัวสามทางหักหมดเลยนะครับ หักหมดเลยนะครับ อะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้เอ่อมันต้องมีการปรับซ่อมนะครับ การปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะเวลาทำซ่อมต้นแล้วมันจะต้องมีการปรับต้น อะไรพวกนี้มันจะเอาไว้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 เปลี่ยนนะครับ ไว้เปลี่ยน เวลาพองานมันไม่จบ เราก็ต้องมีการซ่อม มีการต้องมีการเปลี่ยน เพราะเราเปลี่ยนวาล์วมันคนละ ขนาดกัน มันก็ต้องมีการเปลี่ยนนะครับ การปรับ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม